พี่ว่าพี่ต้องทำสิ่งหนึ่งแล้วโอบ
ทำอะไรครับ
เดี๋ยวพี่จะกลับบ้านไปเอามันฝรั่งกลับมาให้อดทนไว้โอบ ไม่ต้องห่วงนะ เชี่ยเพนกูมันกลายเป็น Terror เพนกูอะ
Oh my god
อะไรวะเนี่ย ตอนนี้คือแบบบ้านแม่งล่มสลายไปแล้วคุณ โอเคเช้าแล้วอบอาหารเหลือเท่าไหร่เชสเตอร์เกิดใหม่แล้ว
เหลือเยอะอยู่
มันยังอยู่ที่บ้านอยู่เลย
แต่ก็ โอ้ยกลับบ้านก็ไม่ได้ทำไงดีวะเนี่ย
โอ้โหแล้วประเด็นคือที่บ้านแม่งมีตุ่นไง
หินน่ะหินแม่งขโมยไปหมดแล้วมั้งเนี่ย
โอเคพี่เก็บของอยู่เดี๋ยวรีบไป อย่างน้อยได้อาหารมาเชสเตอร์
ความเป็นจริงอันโหดร้ายคือเราต้อง abandon บ้านหลังนั้นแล้วจริงๆเหรอ
ไม่รู้อ่ะเปลี่ยนฤดูแล้วมันจะยังอยู่ด้วยหรือเปล่าเอาจริง
ตามหลักแล้วบอสเกมนี้มันไม่ despawn ไง
ไม่ได้ละอาหารจะใกล้เน่าแล้ว ผมต้องเก็บทุกอย่างที่เก็บได้ครับ
โอ้โห ไม่นะไม่นะ กองหิมะแม่งสุ่มข้างๆผม
ไหวเปล่า
เอาออกเอาออกเร็ว โอเค
เชสเตอร์มานี่เร็ว โอบได้พี่ได้ของมาแล้วพี่ได้อาหารมาแล้ว โอบไม่ต้องห่วงนะอย่างน้อยมีอาหารแล้ว
ตอนนี้ผมนึกถึง skin ของวินโลวิกตอเรียนของเอ้ยไม่ใช่เออวิกตอเรียนมั้งเออใช่วิกตอเรียนของวินโลอ่ะ
สาวน้อยไม่คิดไฟอะ
เออ เด็กน้อยขายไม้ขีดไฟ
โอบมันยังอยู่ที่บ้านอยู่เลย พี่ว่าเราต้องทิ้งบ้านนั้นแล้วแหละ
ต่อไปฤดูฝน
เออว่ะแป๊บนึงนะพี่เอาอาหารมาแล้วในตัวมีอาหารอยู่เหลือกี่วัน4วันสุดท้ายโอบไม่ต้องห่วงใกล้แล้วใกล้แล้วเราจะผ่านฤดูนี้ไปด้วยกัน
วัน
มาเร็ว
มันตามพี่เหมือนเป็นเจ้ากรรมนายเวรเลยอ่ะ
เอาเลยเอาเลยเชสเตอร์มีของอยู่เก็บเลยเปิดเลยมันตามน่ากลัวมากคุณผมบอกเลย
เออมันตามเป็นเจ้ากรรมนายเวรเลยครับเอ้ยถ้าผมเอา Lesser Light Keeping Bullet มาใส่ตอนนี้จะ
มันฟื้นค่าตินะ
เหรอไม่ฟื้นเลือดอ่ะ
มันเขียนเพิ่ม insanity อยู่
ก็เพิ่มก็ใส่แล้วเพิ่มเรื่อยๆ 1.8 ไงแล้วก็บวกเลือดด้วยตามปกติที่มันใช้งานของมันอะ
อันนี้นี่โอบซีดเยอะมาก ใกล้เน่าแล้วย่างเลย
นี่ไงได้เลือด3ทีละ 3
โอเค ดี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 ไอ้ผมเอากลับมาได้แค่นี้ อย่างน้อยดีนะเชสเตอร์ไม่ยังเกิดใหม่ นี่ถ้ามันตะโอ้ดูมันน่ากลัวมากคุณ มันน่ากลัวจริงๆนะเนี่ย
แล้วมันตาม แล้วมันตามพี่เป็นเจ้ากรรมนายเวรเลยครับ
มันไม่หยุดอ่ะมันไม่หยุด <laughs> มันล่าแล้วมันจะไม่หยุดนี่อะโอบอาหารฉุกเฉิน
โอ้โห โอ้โหระดับนี้กูไม่กล้ากินแล้ว
โอบอกไม่เอาแล้ว
ถ้ากูกินตอนนี้เนี่ยกูรู้เลยจะเกิดอะไรขึ้นไอ้ที่มัน
<laughs>
ซีดเพิ่มเลือดหนึ่งไม่ต้องรอ
โอ้โหเชี่ย
เอาซัดเข้าไปแล้ว
เราถูไถมาขนาดนี้ได้ยังไงวะ
เราอยู่เบิร์ดก็ไอ บ้านแตก
คือตอนนี้หนึ่งคือกลับบ้านไม่ได้สองบอสตัวใหม่ก็กำลังจะมา
อย่างน้อยบอสตัวใหม่มันก็ไม่มาไล่กระทืบเรา
อ้าวมึงรู้ได้ยังไงโอบ มันอาจจะไม่ใช่อย่างที่นายคิดก็ได้นะ
ถ้ามันมาไล่กระทืบเราเราก็ไม่มีที่อยู่แล้ว
โอ้ย โซมอ่ะโซมได้อีกอ่ะคุณแบบแหมมากูเดียว ยิ้มหวานเลย
เห็ดฟ้าเหรอ
จะเอามาย่างอ่ะจะเอาปะล่ะ
ไม่เป็นไรยังได้อยู่มั้งอีเชียไปได้แล้วเหลือ6เหลือ46แล้วพี่เหลือเท่าไหร่อะ
โอเค พี่เหลือ75เอาเลยถ้างั้นอ่ะ เอา มันกลายเป็นต้นใหญ่ไปเลยอ่ะมันไม่มีต้นเล็กด้วย
โอ้ my
เชี่ยอะไรนักหนาเนี่ย
god ถอยไปกูไม่มีไฟกูเข้า ออกไกลมากไม่ได้มี
<laughs>
thermal stone ก็เอาแต่ต้องรีบแล้ว
โอเค
มึง
โอ้โห
ไม่เอาแล้วกูไม่อยาก insane แล้ว
<laughs>
ปกติเวลาเราแบบ sanity หรือแบบประมาณเท่านี้เราก็จะรู้สึกว่าไอ้เชี่ย sanity ไม่ค่อยมีว่ะแต่ว่าถ้ามันโผล่มาก็สู้ๆก็ได้แต่ตอนนี้คือแบบไม่เอาแล้วไม่เอาเลยเหี้ยเหมือนกูกำลังนับถอยหลังสู่ความตายอ่ะ
สู้ได้ เอ้ย3 วันสุดท้ายฤดูหนาวกำลังจะไปโอบไม่ต้องห่วงนะ3 วันสุดท้าย
แต่มันจะเป็นฤดูฝน
ใช่มันจะกลายเป็นฤดูฝน
ไอ้เหี้ยฝนไม่ต้องตักทุยตกหนักมากแน่ๆ
มันอาจจะแย่และเลวร้ายเหี้ยๆอะไรก็ได้นะ
เราอาจจะโดนฟ้าผ่าจนตายก็ได้นะ
เออว่ะ น่าก็น่ากลัวมากเหมือนกัน
แต่ไอ้เหี้ยนี่มึงไปไหนก็ไปแล้วมั้งไอ้สัตว์
มันบินรอเลยอะคือแบบมึงลดเมื่อไหร่มึงโดนกูแน่กว่าเนี้ย
ไอ้เหี้ยผมเหลือ 49อ่ะไม่คือมันเราอยู่ในช่วงใกล้ๆ
หรือมันบั๊กวะ
insane อ่ะมันก็เลยยังอยู่อ่ะ
แย่ละแย่มาก
คือตอนแรกพี่ insane แล้วพี่แบบผ่านช่วง insane มาเฉยๆอ่ะมันก็เลยยังอยู่อ่ะ
ๆทำไงดีวะมันบินน่ากลัวมากคุณ
ไอ้เชี่ย 30% ของ150คือเท่าไหร่เนี่ย
30% ของ150คือ45
เชี่ยอีก2แต้ม46แล้ว46แล้ว
แย่แล้วตรงนี้ไม่มีเห็ดไม่มีอะไรเลยมีเห็ดสีเขียวอยู่แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่เอามาให้ ยื้อไว้ยื้อตัวเองให้รอดไว้โอบ
ไอ้เชี่ย45แล้ว45แล้วแต่ยังไม่ออกมาหรือ40วะไอ้เชี่ยไม่รู้ ปกติ insane คือ
มาดู
30% ใช่ไหม
เออแป๊บนึงนะ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพี่ช่วยแน่นอนโอบจริงรอก่อน
ไงล่ะสุดท้ายวินสันแครี่
วินสัน carry เพราะเป็นฤดูหนาวเนาะ เชี่ยมันบินเลียผมแล้วเนี่ย
คือที่แน่ๆคือมันตามพี่อ่ะที่ผมรู้ตอนเนี้ย
ไม่มีเห็ดเขียวมีแต่เห็ดฟ้านี่เห็ดเขียวอยู่นี่โอเค เช้าโอเคโอ้โหหมาจะเกิดอีก2 วัน
ไงผม
โอบเก็บไอ้นี่เลย
อาวุธก็ไม่มีที่อะไรทั้งนั้น
เพนกูมันกลายเป็น horror เพนกูหมดเลยอะโอบ
น่าจะพอ full moon มั้งไอ้สัตว์ก้อนหินกูไม่กล้าเข้าใกล้
กลัว แป๊บนึงนะพี่เก็บเห็ดอยู่ เอามาย่างก่อนเอามาย่างก่อน
โอ้ beefalo เอ้ยทำไม beefalo สูตรไม่แดงวะ
เก็บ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 มันจะไปแดงอีกทีฤดูนี่เก็บเก็บดอกไม้เก็บดอกไม้
บอกแล้วนะครับ
ลังไปไหนแล้ววะ
อย่าตีกูนะ
เฮ้ยกองหิมะ ขุดออกเลยให้ไว
เฮียซอมบี้เพนกวิน
เฮ้ยโอบฤดูจะเปลี่ยนแล้ว
ทำอีก3 วัน
ฤดูจะเปลี่ยนแล้วตอนนี้มันเริ่มซาแล้วเห็นว่าหิมะเริ่มระหายแล้ว
เอาไงหวัดดีมิดชิวที่เรากะว่าเคยจะใช้ไอสัตว์
ตอนนี้ไปไงล่ะช่วยไม่ได้
ช่วยเฮียอะไรไม่ได้เลย มันยังอยู่อีกอะ
แย่แล้ว
มันยังอยู่อีกอะ
หมายถึงอะไรไอ้นั่นนะ
มึง ไอ้นั่นน่ะไอ้คนที่แม่งพังบ้านเราอะ
เอาเก็บอะไรได้เก็บเลยตอนเนี้ย โอ้มันยังอยู่
มึงยืนแคมป์
มะเขือเทศเน่าไปแล้ว
มึงยืน โอ้ไม่นะ
เก็บมาที่เก็บได้ก่อน
ไอ้เหี้ยมันเดินไปแล้วครับ
เฮ้ยมันอยู่มีตัวอยู่อบหลบมันมีตัวแฝงอยู่ในก้อนหิมะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหนาวหนาวเวทหนาวหนาวกูหนาวไม่นะ
เฮ้ยกูได้ยินเสียงกรอบแกรบแล้ว
หนาวโอ้ย
เอาโอ้ ย่าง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 
ไม่มีอะไรย่างเลยพี่เหลือเท่าไหร่
ย่างเลยย่างเลย มีฟักทองอยู่ในเชสเตอร์ย่างด้วย
พี่เหลือเท่าไหร่เนี่ยพี่ไหวไหมเนี่ย
พี่ไหวค่าตีพี่80เอาเลยรีบกินเลย
โอ้ พี่
อีกทางหนึ่งก็คือต้องลงถ้ำไปเก็บเห็ด ซึ่งมันจะ hardcore มาก อ่ะโอบแบ่งไม้ไปก่อนอ่ะ โอ้โห เอานี่ขวาน ขวานทองก็ได้เอาไป
ไอ้เชี่ยทำไมกูขึ้นอ๋อ พี่รู้ไหมว่าก้อนหิมะมันปาลงไปพื้นที่ไหนก็ได้เว้ย
อ๋อเหรอ
เออแล้วพอกูเอาเมาส์ไปชี้ตรงไอ้ตัวนั้นน่ะแล้วมันไฮไลท์ขึ้นมาที่ตัวมันไอ้เชี่ยกู
บราหมายถึงไอตัวไหนนะ
แล้วกู ไอ้ที่มันคลานๆอยู่ที่พื้นนะครับ
เดี๋ยว เอ้าไปตีเชสเตอร์ไอ้เหี้ยนี่ในเชสเตอร์กูจำได้มันมี trap อยู่ เชสเตอร์มานี่ดิ
พี่ระวังโอ้เจสเตอร์
มันมี trap อยู่ เอามาเนี่ย แค่นี้แหละ จบ มีแคมป์ไฟฉุกเฉินติดตัวไม่ได้อบ
ไม่มีหญ้ายังไม่มีเลยครับ
แย่แล้วหญ้ากูก็หมดแล้ว
แล้วสวรรณาข้างล่างไม่มีหญ้าสักต้นเลยเจ้าค่ะ
แป๊บนึงนะคิดก่อน ค่าติดแล้วเท่าไหร่อบ
60ครับ
อ่ะนี่เอาไปเผื่อก่อนอ่ะเผื่อไม่ไหวกดปุ่มนี้ซะ <laughs> มันเดินมาตรงนี้ทำไมมันเดินมาตรงนี้
อะไรเดินมา
มัน
อ๋อมัน มันอยู่
ตอน ขุดออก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 โอเค
มัน
ผักเน่าหมดแล้ว
เหี้ยมัน
เฮ้ยแครอทแครอทข้าวโพด
จบ ยุคสมัยที่
โอเค เมื่อไหร่พี่เก็บอาหารมาให้ไอ้เหี้ยแม่งกอมเมอร์เดท
สมัยที่รุ่งโรจน์จบสิ้นจบอย่างไวไอ้เชี่ยกูกินของผิด
ยังเหลือมันยังอยู่มันยังอยู่ระวังนะ เก็บของอะไรได้ยัดกล่องเลย
ไม่มีกล่องแล้วลืมเหรอ
ไม่ Chester Chester Chester
พี่พี่เห็นนั่นไหมข้างบนนั่นน่ะ
เห็น
แม่ง
แป๊บนึง
เนียนเลยนะมึง
มันฝรั่งมันฝรั่งมันฝรั่งโอเค เก็บไปเก็บไปเก็บได้เก็บเลย โอเคหมดแล้วนี้หมดแล้วอาหารฉุกเฉินสุดท้ายของเรา หมดแล้วเกลี้ยงแล้วครับทุกคน
เอียงแล้วโอ้ย
โอ้โหทำยังไงมันก็ไม่ไปเว้ย
บ้านแม่งเมิมเพื่อนกูพังไปเรียบร้อย
ทางเกลี้ยง โอเค
เก็บไม้มาเก็บไม้มา
อดทนไว้อดทนไว้เหลืออีกไม่นาน
จุดไฟต้นไม้มันติดยากมากแล้วโอ้โห
วางจุดละ จุด มัน พี่ยังมีแคมไฟฉุกเฉินอยู่แต่นี่คืออันสุดท้ายแล้วนะไม่มีหญ้าแล้ว
โอ้แม่งเอ้ย แล้วหญ้าอยู่ในสถานที่ที่ไอ้สัตว์
อันตรายเหมือนกันโอ้โห เป็นไงล่ะไอ้เหี้ยเราถูไถมาถึงขนาดนี้ได้ยังไง อีกนิดเดียวอีกแค่3 วัน
สิ่งที่กูเห็นคือความเจริญรุ่งเรืองแล้วแม่งก็พังกลับไปเป็นซากอารยธรรมในชั่วพริบตา
<laughs> โคตรแย่
แล้วไอ้เหี้ยนี่พวกมึง3ตัวเป็นใครเนี่ยฮะ มึงตามบินอยู่นั่นแหละแต่ไอ้เชี่ยหมาจะมาแล้ว
เฮ้ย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 เบิร์ดนัดเกิด แสดงว่ากำลังจะเปลี่ยนฤดูแล้ว
พี่เราต้องรีบไปเอาหญ้านะถึงมันจะอันตรายก็เถอะ
ได้ทีกาดแม่งเกิดดีนะเนี่ยกูไม่ตัดต้นไม้ไม่งั้นตาย
โอ้โหแล้วแม่งมึงล็อกขากูได้
แย่ว่ะ ดีนะเราไม่ได้เป็นคู่ต่อสู้เอง
โอ้ โอ
เอาเว้ย้ฤดู เอาเว้ยเชี่ยผมได้ walking can แค่อันเดียว ไม่รู้ดิถ้าโชคดีก็อาจจะยังได้อีกอันนึงนะ
โอ้โหจะเอาแรงที่ไหนไปสู้วะพี่
นั่นสิ
พี่มันเดินไปแล้วมันเดินไปแล้วหนาวแล้วด้วยกูหนาวแล้วกูหนาวแล้วกระต่ายแม่งดำแล้ว
โอ้ตะ
เวิร์ดพี่กูลืมไปกูไม่เหลือ Thermo Stone แล้ว
นี
พี่เชสเตอร์แม่งเชส
่ ตัวอะไรโดนตีอ่ะ
เตอร์กำลังโดนตีเชสเตอร์กำลังโดนตีเชสเตอร์กำลังเป็นมิดชิลให้เราอยู่ถ้ามันเลิกเล็งเชสเตอร์เนี่ยคือ
ไอ้เหี้ย แป๊บ
เราเป็นรายต่อไปนะยูนิค
พี่ ตีมันอยู่ โอ้ยไอ้เชี่ยโอบไล่ไปพี่ตีกับดักอยู่ไล่มัน โอ้ย
กูหนาวก็เอาแล้ว
โอ้ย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 
กูหนาวก็ต้องเอาแล้วไอ้เหี้ยกูหนาว
เกาะเกาะเกาะ
ไม่ไหวแล้วหนาวพี่หนาวหนาวหนาว
ชิบหาย หญ้าพี่หมดแย่แล้ว
เสร็จกูละมึงเสร็จกูละมึง
ได้ไปได้ไป
ได้เขี้ยวได้เขี้ยวได้เขี้ยว
สวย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 
ไม่ไหวแล้ว กองไฟอยู่ไหน
กองไฟอยู่ตรงนั้น
กองไฟอยู่ไหน
เร็ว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 
มาจะฆ่ากูแล้ว
อีกนิดเดียวเกาะโอเค
เออ
รอดไหมรอดไหม
ช่วยด้วย ช่วยด้วยหมามันแทกแล้วเอาหมาไม่กิน
แป๊บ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 
เอา เอา ฮะหมาเฮ้ย
ยังไงยังไง
อะ เออพี่หมาแม่งเมา
เอารอดไปโชคดีไป
หมาแม่งยืนจ้องไอ้ตัวเล็กอยู่อะแล้วไอ้ตัวเล็กมันก็แบบไปตีมันดิไปตีมันดิแล้วหมาก็เห่าห้อง
<laughs> เฮ้ยกูได้เคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวเดี๋ยวพี่ทำให้พี่ทำได้พี่ทำได้ป่าวะทำได้ป่าวะ ทำให้ทำให้ทำได้
มีทองนะ
ได้พอดีเลย
พี่มาดูนี่เร็วหมาเมาหมาเมาเห็นเปล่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 า เห็นเปล่า
ไอ้เหี้ยฮะ
เห็นเห็นเปล่า
กูตีให้
เห็นเปล่าเห็นเปล่า <chuckles>
เออโอเคเอาโอบเอาไป โอ้ยรอดเว้ยได้เคี่ยวด้วย โอเค โอ้ my god เชี่ยอย่างน้อยโชคมันยังเข้าข้าง อบมีไม้ติดตัวไหมเนี่ย
มีอยู่18
โอเคโอเค
กับบอร์ดอันหนึ่ง
โอ้โห Jesus เหลือกระเป๋าตรงนั้นแหละแค่ไปหยิบกระเป๋ามา ต้องรอก่อน
รอให้หมดฤดูอะแล้วก็ไปค่อยไปหยิบมา
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไม่งั้น
โอ้โห thermo ผมหมดแล้วด้วยนะตอนเนี้ย
Thermo ผมก็หมดแล้วหมดไปสักพักใหญ่แล้วเลือดรี่เหลือเท่าไหร่ครับ
เหลือ79
ก็ผมขอใช้นี้นิดนึงแล้วกันนะ
เฮ้ยมี potato อยู่ เลือดเหลือเท่าไหร่อ่ะ
63แล้วตอนนี้
อันนี้มันฝรั่งอ่ะแบ่งกันแบ่งกันโอ้ยังมีมันฝรั่งกับโทมัสรูทอยู่โอเค
โอ้
กินได้ทั้งคู่เลยอันเนี้ย ย่างกินได้ทั้งคู่เลยโอเคครับ
น้ำแข็งก็ต้องไปหาใหม่
น้ำแข็งหมดบ้านแล้วอ่ะ
ไอ้เชี่ยพอมองแบบนี้แล้วบ้านฐานเราแตกอย่างนี้เราหน้าร้อนทำไงวะเนี่ยมองสคริปต์ไปถึงตรงนู้นเลยนะ
หน้าร้อนนี่แม่งเอ้ย ไฟไหม้แน่นอน
ผมเจอทางไปทะเลทรายที่มีโอเอซิสแล้วนะปัญหาชีวิตคือ
ไหนวะ
เราจะเตรียมของยังไงให้ทัน
อ๋อเนี่ยนะโอเคเจอแล้วเจอแล้วอยู่ตรงใกล้ๆบ้านดิ
สว่าง
โอ้โหเชี่ยคาติกูเริ่มแล้วเริ่มไม่ไหวแล้ว
Okay.
ไอ้เชี่ย เกือบลืมดูเกือบใช้หมดแม่งเลยเหลือ 5% แล้ว
ทอดเหรอ
เปล่าเปล่าเปล่าเออสร้อย
อ๋ออีก2 วันโอบอดทนไว้
ไอ้เชี่ย 43แล้วพี่เหลือเท่าไหร่ดอกไม้ดอกนั้นพี่เอาไปก่อนก็ได้นะ
เก็บเลยเก็บเลยคาติพี่60
คือไอ้ แก๊งสามช่าเนี่ยมึงจะอยู่กับเราอีกนานแค่ไหน
นั่นดิกูนี่กลัวมากเลยแหละ
ต้องพูดว่ามันอยู่กับพี่อ่ะมันอยู่แบบจริงจังมากอ่ะ
ไม่ไปไหนเลยเหรอ ใจคอมึงจะอยู่กับกูอย่างนี้ตลอดไปเลยยังไง
เออ
โอ้ my god คาติครับผม งั้นอีกวิธีหนึ่งโอ้พี่ฝากเชสเตอร์หน่อยนะ
ทำไมครับ
พี่ต้องไป
พี่จะทำอะไร
อีกวิธีหนึ่งคือต้องไปตีเห็ดเขียวมานะ
Okay.
ซึ่งเดี๋ยวผมรับหน้าที่ไปตีให้ โอบ สู้ๆเขา
ครับ โอ้โหพี่จะทิ้งผม
เราเหลือเวลาอีก ไอ้เหี้ยทิ้งเหรอ งั้นเราไปด้วยกันนะ มีเกาะไหมเนี่ย
มีหมวกอันเดียวแต่ไม่มีไฟอ่ะตายสองรอบแล้ว
งั้นเดี๋ยวไปกู้ของกันไปอันนี้เกาะไป
จะดีเหรอ
ก็พี่ยังเหลืออีก 30% plant food อะ
Okay.
แป๊บแป๊บแป๊บย่างอันนี้ก่อน
เช้าปุ๊บ
เอ้ยของเต็มเก็บ
สัตว์ มันพร้อมแดกมึงได้ตลอดเวลาคุณ
เฮ้ยพี่ผม36แล้วสาม36แล้ว
แย่ละแย่ละ ใกล้ๆนี้มีดอกไม้เปล่าวะ
ไม่มีเด็ดเด็ดไปแล้วเด็ดไปแล้วอีเหี้ย
ดอกไม้ หาไว้แท็กทูเดย์ด้วยโอ้โหรีบเลยรีบเลย เอาไงดีเอาไงดีจะไปเก็บของก่อนหรือจะเก็บค่าตีก่อนเก็บค่าตีก่อนโอบอะไรก็ได้ตอนนี้
ไม้ดอกนี้มันอยู่ไหน
ทุ่งดอกไม้ทุ่งดอกไม้ไปไปไปตรงที่มีรังผึ้งเยอะๆอ่ะไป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 
ไอเชี่ยไม่ใช่เด็ดไปเด็ดมาแล้วมีอะไรเซอร์ไพรส์กูนะอย่างเช่นแบบมึงแปลงร่างเป็นดอกกุหลาบอัดหน้ากูเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมามาเร็วมากเดี๋ยว
ไอ้เชี่ยแล้วหมาน้ำแข็งอ่ะจะวิ่งหนีไงเนี่ย
ต้องแทงว่ะ เก็บก่อนเฮ้ยน้ำแข็งเริ่มละลายแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้วค่าตีกูเก็บก่อนละ
โอ้ยอีกหน่อยนึง
ใกล้แล้วอบใกล้แล้วใกล้แล้วไม่ต้องห่วง
หมามาแล้วมัน spawn อัดหน้าเลย
ไอ้เฮียเลือดขึ้นมาแล้ว
สองตัวไอ้เชี่ยหมาน้ำแข็งมันมาแล้ว
แทงแทงแทงอันนั้นไว้ เฮ้ยรอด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 เร็วกว่ารอด
อ่า มาแล้ว
โอ้ ชิบหาย
เยอะไปไม่ไหว
แย่แล้วเป่าแฟนฟุต
มันสตัน
อู้อู้
หนีหนีเร็วหนีให้ไวเลยวิ่ง
อู้ หนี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 ดีนะกูยังมีแพนฟุตอยู่
วิ่ง
ไม่มีแล้วก็
วิ่ง
ดอกไม้โอเค
พี่
โอ้ยรอด
ไป
โอเค วู้ Jesus โอ้ยวันสุดท้ายโอบจบอันนี้จบคลิปแล้ว
โอ้
ฤดู ตอนนี้ผมยังเพิ่มค่าตีได้เว้ยถ้าเกิดผมทำ ที่ตัดหนวดอะ
Okay.
แม่งเอ้ยทุกอย่างที่ทำไว้ก่อนหน้านี้แม่งระเบิด เพราะไอเดียขอบแม่งน่าจะยังอยู่ที่บ้านด้วยซ้ำเอาจริง
ระเบิด เออไอ้เชี่ยหมุนกบทำไงวะเนี่ย
ทำ ว่ะเชี่ยแล้ว
เปียขอบมึงช่วยยืนอยู่ตรงนั้นจนอยู่ไปเรื่อยๆนะจน
นั่นคือ จนกว่าจะเคลียร์ฝนกบได้
เออ
<laughs> แล้วมันก็มาเรื่อยๆบอกว่าวะ
อย่างน้อยมันก็น่าจะพอช่วยเราได้หนึ่งสองคือ อย่างน้อยกบก็ฆ่ามัน
อ่ะ
มันอาจจะ one shot กบก็จริงเว้ยแต่ผมเชื่อว่ากบน่าจะได้เลียมันอยู่หรอก
พอได้ต่อทำ damage ได้ไหมเชี่ยเนื้อวะไม่ได้รู้สึก ไอ้เหี้ยใจเต้นกับหัวร้อนมาขนาดนี้มาก่อน
โอ้
ปกติ Don't Starve เราจะรู้สึกชิลมากๆเลยนะแต่นี้มันไม่ใช่เว้ยคุณ
ยับคือผมพูดเลย ยับกว่าคนเล่นครั้งแรกอีกอะ
เออ เฮ้ยเก็บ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 
เฮ้ยเฮ้ยโอกาสพี่ โอ้โฮเก็บ
เก็บให้ไวเลย
ไม่ไหว เฟิร์นเอามาด้วย
เก็บมาเก็บเก็บเก็บ ไม่ได้แล้วอันเดียว
เออผมได้4อันมันได้อันละ2
โอเค
เดี๋ยวเก็บไว้
มีไม้ไหมขอไม้หน่อย2 อัน
พี่เอาไปถือหมดเลยก็ได้
แบ่งกันดิ เอา
พี่ใช้ก่อนแล้วโยนคืนมา
โอเค จะทำแคมป์ไฟติดไว้ โอเคครับ
ผมไม่มีหญ้าเลยพี่เหลือหญ้าหน่อยสักหน่อยไหม
ยาหมดแล้ววะ
แต่แหล่งหญ้าใกล้ๆมีอีกที่หนึ่งเว้ยปัญหาคือแม่งอันตรายไม่แพ้กัน Tumbleweed
อ๋อทำมันวีดไอเชี่ยอันตรายเหมือนกัน
มันอันตรายเพราะแมงป่องที่แม่งกูไม่รู้ว่าจะโผล่มาตอนไหนนั่นแหละแล้วกูหวังเพียงอย่างเดียวว่ากูเปิด Tumbleweed แล้วกูจะไม่เจอแมงมุมเหี้ยอะไรที่มากกว่าแมงมุมธรรมดา
เราจะไปตั้งตรงไหนถ้าอย่างนั้นน่ะ
มาเลย นั่นดิไม่มีที่ไป
แม่งไม่มีแทบจะไม่มีที่ปลอดภัยเลยด้วยซ้ำอ่ะคุณ
ไม่มีที่ไปแล้วอะ
เฮ้ย เอ้า เมื่อกี้เจอคุกกี้หมูแล้วมันก็ตายมันเดินมาแบบอ้าแล้วก็ตายเลยโอ้เมื่อกี้
เออแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละที่ผมบอกว่ามันเห็นที่ตู้เย็นน่ะเดี๋ยวนะผมเพิ่งสังเกต
<laughs> เออคือ
มันหายไปแล้วพี่
อะไรหายไปแล้ว
เจ้ากรรมนายเวรที่มันหายไปแล้ว
อ๋อเออโอเค Survive the Winter
กบแม่งออกมาแล้วพี่
โอเคครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ได้หลอดคอเดวิลด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปตอนนี้ไม่ไหวแล้วไปแล้วบ๊ายบาย